มาล่ำดอกสักข้าไปเบาได้เห็นพวกนาเบาเจ้าภาพไปหาได้พบเห็นสักข้าดอกไปหาไปเบาถามว่ามาหยังเจ้ามาเบาลูกเบาหลานเบาต่อไปในงานพ่อแล้วผานแล้วกวงพนา ส่วนผู้ลำมาสันเช่าคณะเจ้าภาพเพิ่นกับบ่ได้ห่วงบ่ได้ไผนี่ก็เอาพ่อแล้วบุญของเฮาว่าสัทธาเพิ่นหน่อยเพิ่นจะไปบอกคอยดอกว่าต่างกะหาตาบุญนี่ภาระนำกันเพิ่นบาผมว่าท่านก็บ่ได้ตามข่าวว่าล่ำหนึ่งล่ำหัวดอกพี่น้องบัดหามาเห็นตัวแต่แม่นผมนี่กลุ่มปาที่โดโดโด ในมือนี้ได้มาเจอมวยซุ่มแช่มเปลี่ยนสวนลุ่มเหลียวเบิ่งปีนานแน่พี่น้องเหลียวเบิ่งภาพเบิ่งผู้มุนห้อยกินขาดคนจังไหนจะไปงานอุบาทบันถ่ายเพราะว่าอย่าเบาแม้ดารานะครับเป็นการอ่อน เอาซะเดี๋ยวคุณผู้สอนร่อนไส้เห็นสาวหมอลำสาวสังเวียนเสียงละข้างข้องเบิ่งเพื่อขัดกึดกันอ่านไปบ่มีแนวลาพ่อปานตอนแมวดอกผมเข็ดขนาดนี่แหละครับเขาว่าธรรมชาติดาวเด็ดแนวโชว์คนว่าคนบ่โตมีอันเดียวลืมลืม เดี๋ยวเบิ่งในพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแก้มปืนเบิ่งดอกงามเดินชาวเมืองพวกดาราเป็นเสียงกับบ่เห็นพ่อคุณนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าหุ่นสแลนเดอร์เลือกินโลกจนว่าผมมีกำลังใจมันอ่อนเอาอาหันขอยุดไว้สากอนกราบเก้าเกษาขออวยพรศรัทธาผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพให้เจ้าหามเจ้าหาเพื่อนลานเต็มมือให้คนสาคนลือเฮ็ดหยังก็ให้โชคไปข้างโลกให้ได้เป็นเศรษฐีไปข้างค่ำก็ให้ดีหยดถึงชั้นฟ้าบารมีแก่กาต่อต้องตามการเกิดนอโสดาบามีบุคุณตัวยางย่ามมูเจ้าตายไปก็ให้ตกอยู่วางดอกดุสิตเทวาก็ได้เป็นเทวดาให้ผมไปนำเน หมอวีรชัยก็สิไปลำแห่ดอกเมืองอัมพรเจ้าอย่าสั่นเจ้าอย่าค้อนให้ถือตามกองพระมีอายุวันนาวันนาสุสิ่งโสมบามีภละกำลังหลักใจไม่แก่นต่อไปนี้นั่นละสิแม่นเบ้ากับกูนฟังพวกพี่น้องที่นั่งอยู่ทางหลังตลอดเถิงทางหน้าในมือนี้ซุ่มหมูเต้าก็ได้มาจากกลางต่อรอนานบัดนี้ละโตของหลังวีรชัยขอเบาผู้นั่งอยู่แจเราแจหัวแจสั้นบริโตของเราว่าขอข้ารามว่าไหวทางโยมไหวทางพระนักปราชญ์มีที่ท่าบุรุษเกิดท่านพระคุณพ่อคุณแม่ให้พี่น้องเช่าบาทลุงนี่ก็จำไว้ในรูปร่างสังขารหุ่นผมนี่มันก็บ่ได้การเบาไทยบ้านนอกบ่คือคนในบางกอกงามจังดาราแนวเบาคุณนั่นชาวนาบ่มีหยังแม่ป่าบ่มีหอดลานก็บ่มีกิจการ บ่มีที่นั่นทำงานธุรกิจในนากันพี่น้องก็บ่ตีว่าผมเป็นหมอลำหากินเงินหากินคำบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใต้ที่อยู่หน้าผมไปไปลูกเป็นหลานเป็นหลานเลือกันไปนานๆก็เป็นเคยสู่แนวจ้างสันนี่ก็หากดีอยู่สาธุคุณคุณถือว่าบุญนั้นบุญสนผมก้าวแต่ก่อนความสามารถกับหมอวีรชัยก็บ่ได้อ่อนได้ออกนอนอยู่น้ำคนก็ได้บ่ได้พูดเสียให้ทองสีสัง เอาละพี่น้องบัดนี้ต่อจากนี้ผมก็สิได้สั่งแถมบอลพรชัยให้หมู่เจ้าสุขใจได้ฟังลำผู้ขาบารมีแก่กาให้เจ้าราบเจ้ารวยให้หมู่เจ้าถือหวยฝันดีมีโชคถึงเมื่อกาลโยกถึงที่ความตายให้หมู่เจ้าสบายไปสวรรค์ยาวยาว อวยพรให้พี่ให้น้องแล้วหันมาเบามากล่าวกับผู้เพิ่นลำดังสังเวียนเอ้ยการลองการลำมือนี้ค่อยขอเตือนเจ้าแน่ขันเจ้าเหตุผิดหวังขายตาขายหน้าลำไปแน่เจ้าว่าเลี้ยงไรข้าถาเจ้าถามให้ค่อยข้าให้ก็แผลลำบากสาธุเด้อก็ให้เจ้าทุกข์ยากเป็นก็เป็นเข็นนี่ก็ของทางในก็ขอให้มันเหม็นนี่พ่อป่านหอยเน่าซะ หูจักดีตัวหอยเน่า ขั้นเจ้าบอกควมเขาบ่ไว้หน้าไว้ตาเจ้าทำให้ค่อยค่าให้ค่อยแผลลำบากสาธุด้วยยังมันถึงกี่ปากก็คือเรื่องน้องถามมาเนี่ยก็ทำมีดาวยังคำให้เจ้าลำตกต่ำเสียงจืดเสียงจางขั้นเจ้าเหตุผิดทางขอให้เจ้าเป็นบ้าไปทางใดทางใดบูหัวสาวผ่าแก่ปีเบิดปีบาดหอสละอีให้เจ้าลำไปทัวขั้นเจ้าบ่เหตุสัวลำจบลำงามให้เจริญไปตามกุศลบุญนุนสองสาธุแม่น้องขั้นเจ้าบ่เหตุสัวลำจบลำงามให้เจริญไปตามกุศลบุญหนุนสองกสาธุเด้อสังเวียนเอ้ยนั่งเอ้ยน้องของทางในก็ก็ให้เจ้าตรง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 ตรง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  มันคือสาธุแห้งแค่มงนี้ ตรงตรงมันลูกมันผัวจะอึดผู้ขัวหมอทางนางอีนางเอ้ยน้องโตของเจ้าจะอึดผู้ขี้เข้าบ่อนนอนสู้กะลำเลียบลำลุงเบาโนหัวเห็นเหตุแนวไรนี่ก็ให้เจ้าแม่นเจ้าโชคเจ้ามันสังเวียนเอ้ยโตของเจ้าจะได้อึดงานให้ได้ลำกับก่อยสาธุเด้อให้เจ้ารวยงานลอยงานลอยงานหมื่นงานแสนรวยทั้งเวทีรวยทั้งเครื่องเสียง ดนตรี ดนตรีสุกูสุคนผมรวยนำแน่สาธุ นักดนตรีเอ้ยบักลาสุกูสุคนลูกเต้า ลูกชายสุกูสุคนให้มีหานมีหานเด้อบักลาเด้อ เอ้าบักนี่ก็สาธุดังเลยนะนะ พี่น้องเคยได้เบิ่งแต่แต่อยู่ใน YouTube ใน TikTok อืม เพิ่นอยากเห็นการเกี่ยวจับฟังลำมานี่โดนแล้วบ่เห็นหมอลำเกี่ยวจับแต่คนมาดิฟังเบิ่งวีระชัยสิเกี่ยวจับสู่เบิ่งสู่ฟังมัน เอาอันหนึ่งกระดังเลยนะที่มีขอเกี่ยวขอเกี่ยวก็เกี่ยวไว้แน่ใช่ขอเกี่ยวก็เกี่ยวไว้แน่หาลังเถือพี่ลำพี่หมู่พ่อได้แต่ เตะแค่ก่อนแง่แน่นเออหลังเยียนเออผู้ชายมาเลอไทยเมื่อเลอเหอลุงโตโยกับผมดกดำดกดำจะงำเอาหายก็ไทยมาผมมารอโตใจสั่นหัวใจพี่ตำบ่ายมาเป็นสะบังปานอยากคือผีตั้งแต่ก่อนตั้งได้ไปรีอยู่แดนไหนก็ไทยหาแล้วก็เที่ยวดูสุดดาวก็งามคือเจ้า คือจะมาผู้เก่ากำเกินคือใจเหิงนั่นแห่งหักใจอายมักนั่งเป็นเรื่องโลกเป็นเรื่องดังละละบางทั้งใจ ทั้งใจเขินตายทั้งยิงกินร้อยนางยิงมาเป็นคือลิมากาหูเสาสิวเดี๋ยวเบิ่งแน่แฟนวันเอ้ยไปคิวคนนั้นนี่ก็ตบพ่อแก่ตรงพ่อแก่เขียนไว้ใส่กันซ้อมแก้มนั้นซ้อมแก้มนั้นตีตึงเอาสาตาเจ้านี้ก็งามพ่อตาพ่อตาก็บางตาหงอกละเหลือเจเด เจเดมันเหลือเทพมันมีเมียลูกสี ลูกสีได้แต่ดื่มซองสีคะแนนเจ้าเอารมสังเวียนเลยนางเลยนางผู้กีบก็ต้มกีบก็ต้มกีบก็ต้มโคมใหญ่ปางบุญปางบุญเอิกเอาดีก็สีนนสีนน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  ดูโลกกิ่วแหววตะบนเปิดบนแต่บ่ายตีนสดงามเนื้ออ่อนทางไหลดีไปหอดตุ่มมาสองทางบ้างขาหัวใจผมดอกบี้รักดีผู้อยู่ไกลใจของผมมาเป็นสู้ซ่าสู้ซ่า สู้ซ่า เออ สู้สบายแนมบางขาภาพเป็นตาจับก็เป็นตามบายแบบดันดีน้องก็จะสองขาสู่หัวใจเผยบาเกินหัวใจชายก็เป็นผู้หัวสอนไปงาขามน้องเอ้ยน้องนางเอ้ยนางที่เป็นเครื่องทางเครื่องทางเครื่องคาราเบิมบามยามบ่ายยามบ่ายมาเพื่อใจเด็กน้อยจักเหลงซ้ำยามพอยามพอจะย่อขากูจะย่อขากู ขากูเคยผูกูฟัง กูฟัง เออ จะย่อขากูขากูกูผูกูกังกูที่เป็นลำจังจังเขายีนางวีลำปีวีตาอายได้เป็นผู้มางผู้มางกลางป่าดงดิบสิผู้ผาเศร้าผู้ปบวายังทางอายที่ตายข้าบอกข้าหน้าน้องโสนูตายข้าหูวีระชัยนี่ก็ยังบ่อยากฟังให้เพิ่นลือให้พี่ น้องเจ้ายะโสพระตาบุรุษามือกะเสียงทรงดังไก่ว่าบักวีระชัยนี่มันสายข้าวหูข้าวหูแห่งที่ดีใจเราก็อีหยังมาก็ว่าขอกลมสมสาเสียใจดีเอ้ยยายเอ้ยยายเสียใจดีนะมาเสียใจหลายเสียใจดีบักอีหาอยู่บ้านอีหาอยู่บ้านทางเสือกระแลนดำทั้งเวียนน้องโตของเจ้ามาสั่งเลิศลามาสั่งเลิศลามางามของมองใสวีลำพีก็จะเห็นกันไหมบอนโนนเถียงห่างเถียงห่างเถียงห่างจะจับกลางห่างจะจับกลางห่าง จะจับกลางห่างเทงกลางลางเต่าคือที่เมามีหมอกกระเถาคอยมากหลายเต่าบอได้ผู้จังที่ได้แบ่งปันหาบักพี่ลำพีวีลำพีกับที่ฟ้าเมียมาอีหาดำโซหาคือนางโซขามันสาเมียเก่าสังเวียนเลยขามันถิ่มก็ยังได้อีเท่าเอาว่าสิวุ่นวายคัดโซนเอาเอามีได้กระดูกยังที่ทำตามใดเมียงามมาแม่นคือนักกระตูแนวทำได้บูถ้าว่ายามได้แล้วแต่บูถ้าว่ายามได้แล้วแต่เพราะว่ายามกลางเว้นกลางเว้นหรือว่ายามกลางคืนก็สิโกยถึงแต่ถึงแต่ที่ข้านออกจะเอาที่ข้านออกจังเอาโอ้ เฮ็ดคือกล้วยต้นไงสิส้นโพ่นไหม บ้ามันคือแน่นอนกันว่ากันอยู่ อ่ะ จัดจอดห้อนหาหามองลงปงจังหวะบัดนี้ดนตรีเฮา ว่าหันบ่ท่านเห็นสองบักนี้เล่น บักที่สามก็บ่ท่านเห็นเล่นก็ดอกเอาร้องสียาวๆเบิ่งขนาบาด ครับขอบคุณครับ หมอแก้น มีแอวน้ำเพิ่นบ่ล่ะเท่า อันนั้นมันคอตัวมันบ่เป็นแอวตัว โอ้มีมีหมองเดียวนี่กิ้วกับมัว เอาบ่กันนะมันมีแอวคือเพิ่นว่าบ่ ฮะ อันผลปีนี้สิดีอีหลีปีสิมาปีหกเก้าผลสิดี แอวนำนำให้เพิ่นได้เบิ่งบ่กันน่ะเท่า ผลมันสิดีหรือบ่ดีบัดนี้ ทำหาเอา ลงอีกนิดนึง มุดน้ำพ่อกันจังได้บอกคุยกันสักก่อน บ่ต้องห่วงดอกซุปโมนี่มันอัจฉริยะอยู่แล้ว